อนผ่อนคลายไปก่อน มันจะได้สบายขึ้น ค่อยทำไป ปรับได้ที่นั่งพอสมควร ผ่อนคลายอารมณ์ได้พอสมควร แล้วค่อยหลับตา กำหนดมองภาพ กายในกาย หายใจเข้ากำหนดไปด้วย เอามโนหรือจิตวิญญาณของเรา มองสะท้อนกลับมาที่กายของเรา ในลักษณะที่เรานั่งนิ่งๆ มองภาพ กายในกายของเราให้มันออก ให้มันชัดเจน เหมือนเรามองภาพเราในกระจกเงา ความชัดเจนนี่แหละ มันสามารถบ่งบอกถึงสภาวะจิต ของเราว่า จิตสงบมาก หรือสงบน้อย มันเป็นตัวชี้วัด ได้ คนอื่นไม่รู้ ว่าจิตเราสงบมากน้อยขนาดไหน ภาพนั้นชัดเจนมากน้อยขนาดไหน บุคคลอื่นไม่สามารถจะอยากรู้ได้ นอกจากตัวเรา ที่จะรู้เอง เพราะเราเป็นผู้กระทำเอง มองดูรูปร่าง รูปก็คือรูปร่างของเรา ตั้งแต่ปลายผมจดปลายเท้า แขนขวาแขนซ้ายไหล่ซ้ายไหล่ขวารูปร่าง ลักษณะของตัวเรา นี่มันเป็นรูปภายนอก แต่ถ้ารูปภายใน นั่นหมายถึง อวัยวะ ที่มันอยู่ในร่างกายของเรา อยู่ในช่องท้อง ในตัวของเรา นั่นคือ อวัยวะต่างๆตับไตไส้พุงม้ามปอด ใจ เป็นเอ็น ต่างๆ นี่คือ รูปภายใน เพราะนั้นค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆมองภาพ รูปภายนอกของเราก่อนให้มันชัด จากนั้นเมื่อรูปภายนอกมันชัด แล้วเราค่อยมองไปถึงรูปภายในตาม ให้เราเห็น เอาให้มันนิ่ง มากที่สุด ค่อยๆผ่อนคลาย ลืมตา ผ่อนคลายร่างกายพนมมือ ได้เวลาตามสมควร รัตนัตยานุภาเวนะ รัตนัตยเตชะสา มหาวชิรังรังกรณราชัสสา สัพพะชยมังคลังโหโต ทีคายุโกโหโต อะโรโคโหโต สุขิโตโหโต มหาวชิราลังกรณราชา
มหาวชิราลังกนราชา
ด้วยเดชานุภาพ
ด้วยเดชานุภาพ
แห่งพระรัตนตรัย
แห่งพระรัตนตรัย
ขอพระพรชัยมงคล
ขอพระพรชัยมงคล
จงบังเกิดมี
จงบังเกิดมี
แด่พระบาทสมเด็จ
แด่พระบาทสมเด็จ
พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
ขอให้พระองค์
ขอให้พระองค์
ทรงพระเจริญ
ทรงพระเจริญ
มีพระชนมายุยิ่งยืนนาน
มีพระชนมายุยิ่งยืนนาน
ปราศจากโรคาพาธ
ปราศจากโรคาพาธ
ที่มาแผ้วพาน
ที่มาแผ้วพาน
ทรงพระเกษมสำราญ
พระเกษมสำราญ
ตลอดกาลเป็นนิจเทอ
ตลอดกาลเป็นนิจเทอญ
โส อันตราโต สุขิโต วิโรโธ พุทธศาสเน อโรโค สุขิโต โหหิสหสาเพ หิ ยาติ โส อันตราโต สุขิโต วิโรโธ พุทธศาสเน อโรโค สุขิโต โหหิสหสาเพ หิยาติปิภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธา นุภาเว นะสัทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา นุภาเว นะสัทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภา เวนะสัทธาโส ทิ ภวันตุเต สาธุ กราบกายไหว้พระสวดมนต์ในค่ำคืนนี้ก็พอสมควรแก่เวลา
อ้าว ลืมไปนั่นดีบ่ซอกเปียงอันนี้
และเดี๋ยว
เย็บไปได้นั่น
เราจะได้รับฟังการ
ที่ลง ลืมไปแล้วนะเวียงแขนไปนี่
บรรยายถวายความรู้
ตั้งอยู่นี่ไม่เห็นเลย
จากผู้ทรงคุณวุฒิและวัยวุฒิสืบต่อไปนะครับ
เดี๋ยวแต่